อืมวันนี้วันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนอ้าย ไม่ทราบมีใคร จดจำวันนี้ได้บ้าง วันนี้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตรงกับวันที่สิบเจ็ด ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หลวงปู่เทศเทศรังสีมรณภาพในวันนี้ ถ้าวันนับทางวันจันทรคติ ก็เป็นวันครบรอบมรณภาพของพระมหาเถระรูปหนึ่ง ถ้าเราน้อมเข้าไปศึกษาประวัติศาสตร์พุทธศาสนา ตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นมา ปรินิพพานขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก พระอัครสาวกขวาซ้าย พระสารีบุตร นิพพานขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง พระโมคคัลลานะ นิพพานแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง เวลาผ่านมา สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปี หลวงปู่มรณภาพขึ้นสิบห้าค่ำเดือนอ้าย มันจะเป็นเหตุบังเอิญหรือจะยังไงกันแล้วแต่ แต่มันก็เป็นจุดสังเกต นี่พูดให้ฟังเพราะเป็นเครื่อง พิจารณาเล็กๆน้อยๆเป็นสิ่งที่ได้ควรคำนึงถึง เมื่อวันสำคัญทางพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าก็ตาม พระอรหันตสาวกทั้งหลายก็ตาม ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เราเคารพนับถือก็ตาม สิ่งที่เป็นสาระ ที่ควรน้อมเข้ามาหาตน เรานับถือพุทธศาสนา เลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านสอนอะไร พระอริยสาวกทั้งหลาย ที่ท่านปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนท่านนิพพานไปมรณภาพไป ท่านก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระพุทธเจ้า ตรัสรู้พระนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ท่านก็บัดแอพระธรรมไปด้วย ท่านนิพพานแต่จิตของท่าน แต่กายของท่าน พระธรรมท่านก็ฝากไว้กับโลก พระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย ท่านมารู้จริงเห็นจริงท่านก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามพระธรรมนั้นๆท่านรู้จริงเห็นแจ้งแล้วท่านนิพพานไปแล้วท่านมรณภาพไปแล้วท่านก็ไม่ได้เอาพระธรรมนั้นไปด้วย ท่านก็ทอดทิ้งไว้ให้เราผู้อยู่หลัง นับโดยปีปีนี้ก็สองพัน ห้าร้อยหกสิบหกปีที่เขาสองหกสิบเจ็ดปีแล้วสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดปีแล้ว ศาสนธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังคงอยู่ตราบใดที่ยังมีผู้ประพฤติปฏิบัติ พระเจ้าสอนอะไร สอนมรรคมีองค์แปด สอนทางสายกลางเป็นลำดับมา พระอริยสาวกทั้งหลายถึงปฏิบัติตามสายกลาง แล้วแต่อุบายวิธีของแต่ละท่านแต่ละคนแต่ละรูป มาถึงหลวงปู่เทศเอาง่ายๆหลวงปู่เทศมาสรุปทางสายกลางว่าให้เราผู้เกิดหลังเข้าใจ ผู้ใดทำใจให้ถึงความเป็นกลางได้ ผู้นั้นจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ถ้าสรุปมรรคแปดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สรุปทางสายกลางมาให้เราเข้าใจไงว่าทำใจให้เป็นกลาง มีคนมาถามบ่อย มันเป็นยังไงใจเป็นกลาง มันเป็นยังไงมันถึงจะเป็นพ้นทุกข์ได้ เด็กนักเรียนมันยังไม่รู้จักตัวกอไก่ขอไข่ มันจะไปเขียนหนังสือให้เขาอ่านเขาก็อ่านไม่ออก เราจะตอบว่ายังไง คุณไป หัดภาวนาเสียก่อน ไปกำหนดสติ กำหนดจิตกับคำบริกรรมอะไรอันหนึ่งให้ก่อนให้มันได้เสียก่อน จนทั้ง คุณสามารถเอาสติควบคุมจิตที่มันไม่มีความคิดความนึกความปรุงความแต่งอะไรทั้งหมด แล้วค่อยมาส่งการบ้านอาตมา แล้วค่อยมาคุยกันในความเป็นกลางนั้นเป็นยังไง แต่ตราบใดที่ยังไม่เริ่มต้น ไปเรียนกอไก่ขอไข่ที่คนทุกให้มันรู้จักสักครบทั้งสี่สิบสี่ตัวซะก่อนแล้วกัน จะให้อาตมาเขียนหนังสือให้คุณอ่านยังไงคุณก็อ่านไม่ออกพูดไปคุณก็ไม่เข้าใจ มันพวกเราล่ะ หัดทำกันยัง รู้จักเรื่องความเป็นกลางเป็นยังไง ถ้ารู้จักความเป็นกลางมันเป็นยังไงนะ ไอ้คำว่ามันจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนั่นก็ไม่ต้องอธิบาย แล้วมันจะพ้นแค่ชั่วขณะจิตชั่วที่จิตมันเป็นกลางนะ ถ้าเขาถึงความเป็นกลางได้ซึ่งจิตที่มันไม่มีความทุกข์มันไม่ได้อธิบายบอกมันบอกไม่ได้มันบอกกันไม่ได้ นมรรคทั้งแปดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ สรุปอธิคำสอนของหลวงปู่เทศที่นี่ สั้นๆแต่ลึกซึ้ง และก็สามารถพ้นทุกข์ได้ ทำไงท่านเราจึงจะรู้จักความเป็นกลาง พระเจ้าก็ทำให้ไม่ได้พระเจ้าเพียงแต่ชี้ทางบอกให้ พระโมคคัลลาพระสารีบุตรก็ทำให้ใครไม่ได้ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายในพุทธเจ้าได้บอกท่านก็ทำให้ใครไม่ได้แต่ท่านบอกวิธีทำให้ ไปทำเอาเอง เมื่อทำเองแล้วก็จะรู้จักเอง เห็นผลเอง นะเบื้องต้น มันก็อย่างที่เคยอธิบายเคยบอกมาทุกวันพระวันพระนะ หาอุบายวิธีด้วยตัวเอง เอาคำบริกรรมอะไรที่มันถูกจริตนิสัย เอาพุทโธจะลมหายใจ เอาสัมมาอรหังอายุนอพองนอ เอาสติควบคุมจิตใจของตัวเองให้อยู่ในคำบริกรรมนั้นอันนั้น อย่าให้มันสัดสายอย่าให้มันวอกแวก พอเพ้อไปคิดเรื่องอื่นก็ดึงมันกลับมาเอาสติกำหนดไว้ เผลออีกมันไปอีกก็รู้มีสติรู้ตัวเมื่อไหร่ก็ดึงกลับมาอีก ดึงจนกระทั่งมันไม่ไปไหน ให้มีสติรู้อยู่กับจิต รู้รู้อยู่คำบริกรรมนั้นซะก่อน มีสติรู้อยู่คำบริกรรมนั้นนะครับคำบริกรรมนั้นมันก็จะไม่ปรากฏ เมื่อคำบริกรรมไม่ปรากฏมีสติรู้อยู่จิตสติจับตัวจิตไว้ให้ได้ นั่นก็จะรู้จักเอง ว่าตัวนั้นมันเป็นยังไง อ้าว พากันตั้งใจทำ หากจะระลึกถึงหลวงปู่เทศเทศรังสีอยู่ พากันตั้งใจกำหนด เอาสติกับควบคุมจิต ให้อยู่กับคำบริกรรม ให้มันสงบให้มันนิ่งจะถึงความเป็นกลางหรือไม่ความเป็นกลางก็ตามในจุดเริ่มต้น โดยตั้งใจว่าจะตั้งใจทำถวาย เป็นสังฆบูชาแก่หลวงปู่เทศเทศรังสี เนื่องในวาระที่ท่านมรณภาพ จากพวกเราไป ปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบเก้า แต่คำสอนของท่าน คำสั่งของท่าน มันยังเป็นอมตะอยู่ แม้จะอีกกี่ร้อยปีกี่พันปีคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ยังเป็นอมตะอยู่ ที่หลวงปู่เทศเทศรังสีเอามาสรุปให้ฟัง ถ้าทำใจให้ถึงความเป็นกลางได้จริงมันก็ต้องรู้จักเองว่าความพ้นจากทุกข์มันเป็นยังไง เอาพากันทำ